สิทธิแฟรนไชส์ไม่ได้ทำให้คุณเริ่มได้ไวแต่ต้องโตได้จริง
ใช่ค่ะ
การมีแฟรนไชส์กับการที่เราต้องเปิดร้านเป็นของตัวเองนะครับต่างกันอย่างไรก็คือ 1. การมีแฟรนไชส์ทุกอย่างจะมีการเซตระบบให้กับแฟรนไชส์ซีทั้งหมดเลยนะครับส่วนถ้าเป็นรูปแบบของลูกค้าที่อยากจะเปิดร้านเองนะครับต้องบริหารหรือออกแบบคาเฟ่หรือแม้กระทั่งนำเสนอเมนูใหม่ๆขึ้นด้วยตัวเองแล้ว
จริงค่ะ
ถ้าคุณเปิดร้านเองคำถามแรกที่จะต้องเจอจะหาซัพพลายเออร์จากที่ไหนแต่ถ้าอยู่ในแฟรนไชส์ของเราไม่ต้องคิดให้ปวดหัวเรามีซัพพลายเออร์พร้อมระบบการจัดการต้นทุนแบบล็อกได้คุมได้ทุกเดือนครับ
แน่นอนค่ะ
แต่ถ้าเรามีระบบแฟรนไชส์เรามีทีม training ที่สอนให้พนักงานเป็นทุกคนนะครับ
แต่เราก็สั่งกันเองได้นี่
แต่เราต้องมีระบบ SOP เพื่อให้น้องพนักงานทำเป็นทุกคนนะครับ
แต่ก็กักกันเองได้ปะ
แต่เราต้องควบคุมอาหารเพื่อให้รสชาติมันมั่นคงนะครับ
อืม ก็จริง
แต่ถ้าคุณสนใจอยากจะเปิดแฟรนไชส์ Rangsan เรามีแนะนำนะครับ